อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แงะแล้วละแงะอีกแงะอีกแงะอีกละแงะเอา น้องเอ้ย มื้อนี้ ข่อยฟาด2หน่วยเลยมื้อนี้พี่น้อง รวมๆราคาก็ประมาณ เท่ากับกิโลที่เขาขายเลยพี่น้อง มื้อนี้ฟาด2หน่วยพี่น้องเอ้ยติดใจ แต่ว่าได้โดนกินเท่านึง มาพี่น้องมาแงะใส่กันบัดนี้แงะเบิ่งดู เขาพามาให้เรียบร้อยแต่ถ้าแค่มาแงะออกก็คือ อ้าว โอ้ นี่ไงนี่ไงเขาแกะมาอย่างนี้แล้ว
เอาเดินตามเข้าไปเฮ้ยมันไปแล้วมันไม่อยู่แล้วมันไปในคิวแล้ว
นี่ไงเขาแกะมาแล้ว โอเคโอเคมาเลย เนี่ยเข้ามาใกล้ลูกเข้ามาใกล้
ไปเรื่อยๆขนาด
อืม
เอา
ไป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  มึงมาไก่กับตัวเนี่ยมันเป็นโรคไหน
โอ้ว้าว ว้าวพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ยบักยางงามพี่น้องเอ้ย ผู้บักไงบักยางงาม โอ้ยรสชาติรสชาติ แซ่บค่ะ
ไปไหมล่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
มาสิ พี่ฟิวไม่ไปพี่ฟิวไม่ไป บักฟิวก็ต้องไปแล้ว
คำนู้ด้วย
แต่กินตัวเดียวนะ มาขึ้นมา
คนเขียวคนข้าง
เอามากินบักตัวเดียวนะไป
โอ้ยังไง มือหนีแก้ไงพี่น้องก็มือหนีแก้ไง มันคือเหมือน นั่นแก้กับบอก กรอบนอกนุ่มใน นอกเว้ย กินบดบุกินสองหน่วยสองคน นี่มากินแข่งกันกับพี่น้อง กินกับพ่อแม่ลูกว่าแม่กินกับลูกสาวสองคน ก็บอกว่าโอ้ยเออเลยนะ เธอไปดูเขาหั่นตรงนี้ก่อนเนาะ หั่นชุดตรงนี้ก่อน แล้วเขาก็งัดตรงนี้ออกนิดนึงพี่น้องเอ้ยมึงเลยพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะนี่แหละเมืองไทย เมืองไทยเป็นถิ่นอุดมสมบูรณ์ค่ะวะยัง
แม่ แหกกลางนี้
แหกกลางแหกกลางไม่แหกละ
ไม่เกี่ยวมาแล้วแหกตรงกลางอ่ะ
นี่เหรอ
อืม
น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง กรอบนอกนุ่มใน เบิ่งเม็ดพี่น้อง เม็ดน้อยๆเนื้อหลายๆ คำใหญ่ถูกเข้าไปเนาะ แซ่บพี่น้อง กินเมื่อนี้แล้ว บอกกันแหละ นอนแซ่บ ซื้อมันนี่ก็เก่งใจชาวบ้าน ครึ่งหนึ่งก็พอเนาะ พอก่อน ไม่ใส่ไม่ได้ แต่ว่าเอา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาก่อน
เป็นไทย
เอา ช่วงที่แม่แกะ ได้ยัง พี่น้องเอ้ยบางพูดนี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาบ่หมด โอ้ยพี่น้องบางพูดนี่พี่น้องน้องเอ้ยบางพูดนี่ พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องไม่อยากสิเว้า มันแหลมมันแหลมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสามผู้เน้นเน้นพี่น้องเอ้ยคักหลาย โอ้ยเบิ่งเนื้อในพี่น้องเบิ่งเนื้อใน ดูเนื้อในมันจะเป็นยังไงว้ายพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ยแซ่บระบาดนี่ พอลูกพอ อย่าทำท่าเฉือนทำท่าเฉือน เอาเลย พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้บอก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  พี่น้องพี่น้องให้เบิ่งอีหยังโอ้ยมันงามคักงามเนี่ย เฮินพุ่นพี่น้องเอ้ยกำแกะแกะเอาว่างไว้ว่าง เอามาไกลมาไกลใกล้สุดเลย
อืม
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย แงะแล้วละแงะอีกแงะอีกแงะอีกแงะเอาแงะเอา
หมดไปแล้วลูกหนึ่ง
เบิดลูกนึงเอาตอนลูกสองสองสอง
มาค่ะลูกสอง
มาพี่น้องพี่น้องต้องเอา เดี๋ยววันนี้ลมพัด พี่น้องพี่น้องตอนลูกสองลูกสองลูกสอง ลูกสองงัดงัดงัด งัดคือเขาว่างัดมาแล้วแล้วก็งัดตามเขาไปเอางัดงัดพี่น้องเลยงัด โอ้ย ดูดู มือสมัครเล่น แกะทุเรียนกินเอง โอ้ยพี่น้องเอ้ย งัดงัดต่อลูกสอง โอ้ยงามพอๆกันพี่น้องเอ้ยงามพอๆกันงามพอๆกัน ที่เหลือบ่ไหวเก็บ เมียนยับ คักแต่บัง ตามเขาเห็ดเบิง <coughs> เป็นคือเขาบ่ งัด งัดงัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย คักแต่เนาะ เอาเฮียเก็บ งับ แพง โอ้ย คิงนี่เมียไงเลยนะ <coughs> เอ้าอีหยังเป็นอีหยังบาดนี่อีหยังนี่
เขาเฉือนมาอันนี้ใช่นั้นใช่เขาเฉือนแบบปาด
แมนบอล เอากินให้หมดพี่น้องกินให้หมดแพง นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นก็มี
ตาหน่อยก็มีนี่ ตาหน่อยก็งัดงัด ว้าว ขนาดตาหน่อยได้พี่น้องเอ้ย ขนาดตาน้อยตาน้อย ลูกนี้ไม่เท่าไหร่ลูกไอ้ลูกนั่นสวยลูกนี้ไม่เท่าไหร่ เลยนะลูกนี้เหมือนมันเอา มันจะออกเละๆนิดนึงว้าว
ใช่หนูจับมาสองอันแล้วเขาบอกว่าอันนี้
อ่ะเอาซะแล้วเอาซะแล้วเอาซะแล้วสิทุเรียนจะกินมือละบาทเนี่ย นี่แหละพี่น้องสภาพสองหน่วยกินสองแม่ลูก อาสิย่ายน้ำแน่หลานแน่ เลยเป็นจังซี่ละพี่น้องเอ้ยสองหน่วย ถ้าพี่น้องถ้าพอได้มาคลิปอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ คลิปอร่อยทุเรียนรอบสอง ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะพี่น้องแล้วขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ ค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ